ยังกำลังคนกันเลย
นี่แม่นโคไม้ที่ว่า ยาวที่สุดในประเทศลาว โคไม้ไผ่ เฮ้เด้ อันนี้ถือว่าทีมงานมาโครงการต้านภัยหนาวมาบริจาคเครื่องนุ่งห่ม เป็นเสื้อผ้าเป็นผ้าห่ม มาจากสวรรค์ แล้วก็เซโน เมืองพีน พะลาน แล้วก็วิละเอ่อ มีมีหลายเอ่อมีหลายกลุ่ม มาร่วมใจต้านภัยหนาวในครั้งนี้ ก็เลยมอบผ้าห่มแล้วแล้วก็มาแวะเบิ่งโขสะพานไม้ไผ่ที่ว่ายาวที่สุดในเซละนองเด้ทีมงานอยู่พุ่นหลายหลายอย่างหลาย